สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกันกับคุณครูฟ้านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง Adjective นะคะ หรือภาษาไทยเราเรียกว่าคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายพร้อมๆกันเลยค่ะคำคุณศัพท์ก็คือคำที่ขยายคำนามหรือคำสรรพนามให้ได้มีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะนักเรียนตำแหน่งของคำคุณศัพท์นะคะ ตำแหน่งแรกเลย หนึ่ง วางไว้หลัง verb to be verb to be ก็คืออะไรคะนักเรียน is am are นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I am big he is handsome you are beautiful นะคะ คำที่อยู่ด้านหลัง verb to be นะคะ คำว่า big handsome beautiful นะคะ เหล่านี้คือคำคุณศัพท์นะคะนักเรียน ไปดูตำแหน่งที่สองเลยค่ะ วางไว้หน้าคำนามที่ต้องการขยาย แต่อยู่หลัง article article ก็คือ a an the นะคะ possessive form นะคะ อันนี้เรียนมาแล้วในคลิปที่แล้วนะคะนักเรียน หรือหลัง this this that those เช่น Nick is a good student นะคะ คำว่า good เป็น adjective นะคะ ส่วน student เป็นคำนามนะคะ ตัวอย่างที่สอง The big box had beautiful color นะคะ The big box had beautiful color color ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าสีนะคะ beautiful เป็น adjective ค่ะเรามาดูชนิดของคำคุณศัพท์นะคะ ชนิดแรกเลยนะคะ คำคุณศัพท์ที่บอกคุณภาพนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ นักเรียนมีคำว่า good bad rich poor beautiful ugly เหล่านี้นะคะก็คือคำคุณศัพท์ที่บอกคุณภาพนะคะ หรือตัวที่สองนะคะ คำคุณศัพท์ที่บอกขนาดน้ำหนัก ส่วนสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น short long tall fat thin นะคะ ข้อที่สามนะคะ คำคุณศัพท์ที่บอกรูปร่างนะคะ เช่น round square oval ชนิดที่สี่นะคะ adjective ที่บอกสีนะคะ red white blue black green yellow นะคะ อันนี้ชนิดของคำคุณศัพท์ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ชนิดที่ห้านะคะ Adjective ที่ระบุแน่นอนนะคะ this that these those นะคะ หรือ adjective ที่บอกความเป็นเจ้าของนะคะ เช่น my your our their his her its ลำดับต่อไปค่ะ adjective ที่บอกอายุ เช่น young old นะคะ หรือคำอื่นๆนะคะนักเรียน adjective ตัวต่อไปนะคะ adjective ที่บอกจำนวนนะคะ บอกจำนวนจำนวนนับนะคะนักเรียน one two three four ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน หรือ adjective ที่บอกลำดับที่นะคะจำนวนกับลำดับที่จะต่างกันนะคะ ลำดับที่ก็จะเป็น the first the second the third นะคะ หรือคำอื่นๆนะคะ adjective ตัวสุดท้ายนะคะ adjective ที่บอกเชื้อชาติหรือภาษานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูตารางที่เป็นเชื้อชาติภาษากันค่ะ แยกเป็นระหว่างคำนามกับ adjective นะคะ อย่างเช่นถ้าคำนามนะคะเป็น America นะคะ adjective ก็จะเป็น American นะคะ Myanmar Myanmarian China Chinese England English France French Germany German India Indian Italy Italian Japan Japanese Spain Spanish Thailand Thai เวียดนาม Vietnamese อันนี้ก็คือคำที่เป็นเชื้อชาตินะคะ แบ่งเป็นคำนามกับ adjective นะคะนักเรียน ตัวอย่างนะคะ That boy is Japanese หรือ He is a Japanese หรือ We speak English English ในที่นี้ก็คือ the English language นะคะ the the English language แปลว่าภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันง่ายๆเลยนะคะ ลำดับของคำคุณศัพท์ที่ได้อธิบายไปแล้วนั้นนะคะ ตำแหน่งของมันนะคะ บางทีในประโยคของเรานะคะ จะมีคำคุณศัพท์มากกว่าหนึ่งคำนะคะ ถ้าเราวางตำแหน่งของคำคุณศัพท์ผิดประโยคก็จะผิดไปเลยนะคะ โดยตำแหน่งนะคะของคำคุณศัพท์จะอยู่หน้าคำนามเสมอค่ะ แต่ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งคำนะคะ ลำดับแรกก็คือ possessive adjective ก่อนที่จะมาก่อนนะคะ ต่อจาก possessive adjective ก็จะเป็น บอกจำนวน บอกลำดับที่นะคะ แต่ถ้าไม่มีตัวใดตัวหนึ่งเราข้ามไปได้เลยนะคะ บอกคุณภาพ บอกขนาด บอกอายุ บอกรูปร่าง บอกสี และบอกเชื้อชาตินะคะ จริงๆแล้วในประโยคไม่ได้มาครบทั้งหมดนะคะ อาจจะมีบางคำที่มานะคะ แต่ถ้ามันไม่มีคุณภาพเราก็ไปที่ขนาดได้เลย แต่ถ้ามันไม่มีอายุไม่มีรูปร่าง แต่บอกสีกับเชื้อชาติเราก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง Tom is a boy นะคะ ให้คำคุณศัพท์มาแค่คำเดียวคือคำว่า good นะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าคำคุณศัพท์มันอยู่หน้าคำนามนะคะ นักเรียนต้องไปดูว่าคำนามคือคำว่าอะไร คำว่า boy นะคะ boys นะคะ เวลาเราเขียนประโยคใหม่นะคะ เพื่อขยายคำว่า boy นะคะ นะคะคำคุณศัพท์จะมีหน้าที่ขยายคำนามเพื่อให้มีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ อย่างประโยคแรกว่าทอมเป็นเด็กผู้ชายหนึ่งคนนะทอมเป็นเด็กผู้ชาย แต่เราจะขยายคำว่า boy นะคะ โดยในโจทย์กำหนดคำว่า good มาให้นะคะ นักเรียนก็จะเขียนได้ว่า Tom is a good boy แบบนี้นะคะ ไปดูข้อที่สองเลยค่ะ Jeff is a pupil pupil นะคะ ก็นักเรียนเหมือนกันนะคะ แต่คำคุณศัพท์ที่ให้มาคือคำว่า bad นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าคำว่า pupil เป็นคำนามนะคะ ทีนี้เราเห็นคำนามแล้วนะคะ คำคุณศัพท์นะคะ มีหน้าที่ขยายคำนามใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะเอาคำว่า bad ไปขยายนะคะ ขยายคำว่า pupil ก็จะได้ว่า Jeff is a bad pupil นั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างตัวต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สาม Snake are animals นะคะ ให้คำคุณศัพท์มานะคะ ก็คือคำว่า dangerous นะคะ ดังนั้นนักเรียนเห็นแล้วว่าในประโยคข้อที่สามนะคะคำนามจะเป็นคำว่า animal ใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า snake are dangerous animal นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ My sister is a girl นะคะ แน่นอนว่าคำนามคือคำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่า girl นะคะ เราก็เอาคำว่า pretty ไปขยายคำนามนะคะ ก็จะเขียนได้ว่า my sister is a pretty girl นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ He is my friend นะคะ โดยกำหนดคำคุณศัพท์ก็คือคำว่า best นะคะ แน่นอนว่าคำว่า friend เป็นคำนามใช่ไหมคะนักเรียน เราก็จะเขียนได้ว่า He is my best friend นั่นเองค่ะ นักเรียนดูข้อที่ หก นะคะ There is a pool นะคะ ให้คำว่า small นะคะ ก็ไปขยายคำนามเหมือนกันค่ะ ก็จะเขียนได้ว่า There is a small pool นักเรียนสังเกตข้อนี้ดีๆนะคะ ข้อที่ เจ็ด The skirt is short นะคะ นักเรียนจะบอกว่าตัวหลังเป็นคำนามเสมอไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคำว่า short ไม่ใช่คำนาม แต่เป็นคำ adjective นะคะ นักเรียนต้องไปหาคำนามให้เจอนะคะ แน่นอนว่าข้อที่ เจ็ด นะคะ นักเรียนคำนามก็คือคำว่า skirt นะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนจะไปเขียนว่า the skirt is blue short ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องอยู่หน้าคำนามนะคะ เพราะคำคุณศัพท์มีหน้าที่ขยายคำนามเพื่อให้มีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียน เราก็จะเขียนได้ว่า The blue skirt is short นะคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียน ไปดูข้อที่ แปด เหมือนกันค่ะ คำว่า sour นะคะ แปลว่าเปรี้ยวนะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ไม่ใช่คำนาม ไม่ใช่คำนามนะคะ นักเรียนต้องไปหาก่อนนะคะ ว่าคำนามในประโยคคือคำว่าอะไร อ่า ก็คือคำว่า mango นะคะ mango นะคะ อันนี้เป็นคำนามนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอา green นะคะ มาขยายคำว่า mangoes นะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า These green mango are sour นะคะ อ่ะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ Lisa cook food for her family นะคะ ให้คำว่า delicious นะคะ แน่นอนว่าคำว่า family ก็เป็นคำนามนะคะ คำว่า food ก็เป็นคำนามนะคะ แต่นักเรียนจะต้องเลือกว่าในเมื่อคำคุณศัพท์ที่เขาให้มาใช้คำว่า delicious นะคะ เราจะบอกว่า delicious family ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ นั่นแสดงว่าคำว่า delicious ต้องไปขยายคำว่า food นะคะ ก็จะเขียนใหม่ได้ว่า Lisa cook delicious food for her family นะคะ เวลานักเรียนทำแบบฝึกนักเรียนต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะ ว่าคำนามอาจจะมีมากกว่าหนึ่งก็จริงนะคะ แต่คำคุณศัพท์ที่เขาให้มานักเรียนต้องดูด้วยว่าจะไปขยายแล้วมันเหมาะสมไหมไม่ใช่ จะไปขยายคำว่า family delicious family ครอบครัวของฉันอร่อยได้ไหมลูกไม่ถูกต้องนะคะนักเรียน ไปดูข้อที่ สิบ ค่ะ Judy is a student ให้คำว่า diligent diligent แปลว่าขยันนะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยเพราะคำนามคือคำว่า student ใช่ไหมคะ เราก็เอา diligent ไปขยายคำว่า student ก็จะเขียนได้ว่า Judy is a diligent student นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการวางตำแหน่งของคำคุณศัพท์นะคะ เพื่อไปขยายคำนามให้มีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนักเรียน อ่าสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนนะคะไปดูใน Grammar Clever นะคะในหน้าที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูฟ้าก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ